นานาจำต้นกระบอกนี้ได้ไหมครับ ตรงที่ผมมาตก นู่นเลยนะครับที่มัดเรืออยู่ด้านนอก ช่วงนี้น้ำลดนะครับ น้ำลดลงจากที่ผมมัดเรือไปพอประมาณนะครับ ตรงนี้เป็นโคนต้นเขานะครับนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองเทสสปิวดูที่นี่นะครับ มาลองตกสปิวดู มากันสดๆเลยนะครับนะ ของอยู่ข้างบนเลยครับ จะลงไปตกข้างล่างนู่นเลยนะครับ ไปนั่งอยู่ตรงจุดแถวนั้นเลยนะครับ หยอดเพราะว่ามันเป็น ต้นยาวไปถึงนู่นเลย นู่นนะครับปลายเขาอยู่ข้างนอกแต่ผมกะจะนั่งตรงจุดแถวนี้ แล้วหยอดตรงกลางต้นเขาเลยนะครับ ตรงแถวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตกยังไงสปิวแบบนี้จะหยอดยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนะ ตามกันไปครับผม สวัสดีนะครับ นานๆนักตกปลาและผู้ที่ชื่นชอบในกีฬาตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กลางต้นกระบอกเลยนะครับนะนะ สถานที่ไม่เอื้ออำนวยนะครับนะนะวันนี้ ผมก็ต้อง ค่อนข้างนั่งลำบากด้วยแต่ว่าก็พอนั่งได้นะครับ เราลองมาหยอดสปิวตรงกลางต้นกระบอกดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ดิบๆเลยนะครับนะนะสปิววันนี้ผมใช้ไม้ตายหนึ่งตะขอนะครับ เหมือนที่ผม บอกแจ้งนานาไว้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีตั้งทุ่นไว้นะครับแล้วก็ วิธีการเซตอุปกรณ์เบื้องต้นนะครับนะนะ เดี๋ยวเรามาลองดูครับว่านะนะว่าวันนี้ผมจะหมานไหม จะเป็นยังไงบ้าง กลางต้นกระบอกเรา ตรงนี้ผมไม่เคยมานะครับมาลองหยอดดูเลย เราเคยมาครั้งหนึ่งอยู่ข้างนอกเลยนะครับนะตรงนั้น เราใช้เรือนะครับผมมัดอยู่ตรงจุดนู้นเลยนะครับ วันนั้นก็พอได้ครับแต่ว่ามันมีลมแล้วก็ ลมเข้ามาก่อนก็เลยต้อง จบไปก่อนนะครับวันนี้ผมมีเวลาน้อยนะครับนะ มีเวลาแค่ครึ่งวัน เดี๋ยวเรามาตามดูกันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างตามกันไปครับผม เดี๋ยวยังไงเรามาอ่อยกันก่อนนะครับนะ เดี๋ยวผมจะต้อง ลงไปอ่อยข้างล่างก่อนนะครับ ต้องลงไปข้างล่างนี้เลยครับนะ ค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่า โคนต้นเขาค่อนข้างใหญ่นะครับสูงด้วย นี่เลยนะครับ เดี๋ยวจะตกตรงจุดนี้นะครับนะ ตรงจุดนี้เลยนะครับจะหยอดนะครับไม่ใช่ทอย เพราะว่าลักษณะของเขาก็คือ ถ้าทอยไปไม่รู้ว่ากิ่งเขาอยู่ตรงจุดไหนบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นลำต้นนะครับ โดยธรรมชาติของกระบอก ต้นเขาจะไม่ค่อยมีกิ่งด้านล่างนะครับ นี่เลยนะครับเอาข้างๆลำต้นนี่เลย ไม่ต้องอ่อยเยอะนะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับ หยอดตรงจุดนี้เลยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับผม สำหรับน้าๆที่ถามผมเข้ามานะครับ ว่าผม ตั้งทุ่นตั้งตะกั่วยังไงนะครับ สำหรับสปิวแบบผมผมหยอดนะครับนะนะ ทุ่นผมจะใช้ค่อนข้าง กินตะกั่วนิดนึงนะครับ เบ็ดวันนี้ใช้เบ็ดตัวเดียว นี่นะฮะศูนย์ห้าตัวเดียวนะครับ แล้วก็เป็นตะกั่วฟิลแกนลูกหมุนธรรมดานะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็เป็น ไหลได้นะครับ ครับเป็นแกนตะกั่วแบบไหลนะครับ มาที่ตัว line stopper นะครับหนึ่งหนึ่งตัว แล้วก็ line stopper ตัวบนนะครับ ถามว่า line stopper ตัวล่างเอาไว้ทำอะไรนะครับเอาไว้หยุดทุ่นนะครับนะนะหยุดทุ่นตัวด้านล่างไม่ให้มากระทบ เวลามากระทบกับ ตรงลูกหมุนข้างล่างเรานะครับไม่จำเป็นต้องมาถึงนี่นะครับให้มันห่าง ห่างจาก ตะกั่วด้านล่าง ประมาณสักศอกถึงแขนหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับผมลูดขึ้นมาก็อยู่อย่างนี้เลยนะครับมันก็ นี่นะฮะ เขาจะมาหยุดอยู่อย่างนี้นะครับ เขาจะหยุดหยุดอยู่ตรงนี้เขาจะไม่ลงไป ถึงตะกั่วเรานะครับลักษณะนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ แล้วทีนี้ สำหรับ stopper ตัวบนนะครับนานาที่ถามผมเข้ามา ว่าวางในระดับไหนนะครับ stopper ตัวนี้ผมใช้ประมาณ สาม เอส นานาลูดไปจนกว่าระดับ ตอนตั้งทุ่นจะถึงดินนะฮะ ตัวนี้ จนกว่าการตั้งทุ่นจะถึงหน้าดิน ตัวนี้ลูดเข้าไปใน สายยาวเท่าไหร่ก็ลูดลงไปลูดขึ้นไปเลยนะครับ ลูดจนกว่าเหยื่อจะถึงแตะพื้นนะครับตะกั่วตะกั่วเซตนี้จะลงไปแตะพื้น ตอนนี้ผมตั้งตกเพราะว่าวันนี้ผมมา test ทุ่นใหม่นะครับทุ่น body ใหม่ตัวนี้ก็กิน ผมจะใช้เป็น ไม้ตายเบานะครับตัวนี้ ก็น้ำไม่ลึกมากวันนี้น้ำประมาณสัก สองถึงสาม เมตรนะครับ แต่เป็นการหยอดนะครับหยอดชิงจังหวะการวัดบน ต้นไม้เลยนะครับผมนั่งจะนั่งบนต้นไม้ต้นกระบอกต้นนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะหยอดตัวบนก็จะใช้ประมาณสัก สอง เอส นะครับสำหรับสายประมาณแปดปอนด์ถึง แปดถึงสิบปอนด์นี่นะครับ ประมาณ สองถึงสาม เอส นะครับจะพอดีไม่ติดไกนะครับตัวนี้จะไม่ค่อยติดไก นะครับไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากนะครับตัวนี้เป็นสีใสแต่มีสีดำก็ใช้ได้นะครับ ส่วนการตั้งทุ่นนะครับ ผมก็จะใช้หางปิ่มโผล่ประมาณครึ่งถึงหนึ่งข้อสีบนนะครับ คือข้อสีตัวนี้ผมจะโผล่ประมาณนี้หรือปิ่มๆนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะให้โผล่นิดนึง เผื่อว่าลงไปในน้ำแล้วเขาจะได้เบาขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับนะ ก็จะโผล่ประมาณนี้นะครับเฉพาะตะกั่วนะครับนะ เฉพาะตอนตะกั่วเลยก็ไม้ตายปกตินี่แหละครับผม ไม้ตายเบาปกติ แต่ใครจะเบาน้อยเบามากกว่านี้ ก็ตามศรัทธาเลยนะครับ แต่ผมมองว่าขนาดนี้พอประมาณแล้วนะครับ ก่อนใส่เบ็ดนะครับนะก่อนติดตัวเบ็ดเข้าไป โอเคนะครับ ส่วนตะกั่วนะครับนะ สาเหตุที่ผมแบ่งไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าตะกั่ว ถ้าเป็นผมมองว่าสำหรับสไตล์ผมนะครับ แท่งเดียว มันหนักไปนะครับนะ แท่งเดียวรู้สึกว่ามันจะหนักไปและทีนี้ถ้าเราเป็นแบ่ง แบ่งนี้ผมก็จะแบ่งแบบสองอย่างคือแบ่งสามารถไหลได้เลยนะครับ สามารถไหลได้นะครับ นี่ตัวนี้ไหลได้คือไม้ตายตะกั่วไหลหรือจะปรับถ้าน้ำเริ่มไหล ผมก็จะปรับเป็น เกาหลีบนนะครับเป็นเกาหลีได้อีกนะครับ ปรับแยกตะกั่ว นะครับ สามารถแยกน้อยมาก แยกสั้นแยกยาวก็แล้วแต่สะดวกนะนะนะครับปรับใช้ แต่ผมอะ รอดูสภาพน้ำก่อนนะครับผมไม่สามารถบอกได้ว่าผมจะแยกได้ยังไงนะครับ ต้องปรับตามการกินของปลานะด้วยนะนะแล้วก็ตามกระแสน้ำกระแสลม แต่ละท้องน้ำจะไม่เหมือนกันนะครับนะนะ ตามนี้นะครับผม สำหรับผู้ที่ถามมานะครับ เมื่อกี้ลอง ตั้งทุ่นดูนะครับนะ เพิ่งหย่อนเบ็ดเปล่าลงไปนะครับตั้งทุ่นเรียบร้อยครับวันนี้ ผมว่าน่าจะไม่ work แล้วนะครับ นี่กระสูบเข้าเลยนะครับนะ กระสูบจุดนะครับ โอ้โหปากบนด้วย ดูกันไปครับตัวนี้เก็บเป็นเฉลยดีกว่า ตัวนี้ไม่เลิกไม่ค่อยดีแล้วนะครับ น่าจะมีปลาล่าเหยื่อกวนแล้วนะครับผม นี่เลยนะครับ เดี๋ยวเป็นแรกผมไปลองจับจีบดูนะครับ ไม่ทอยนะครับนะทอยอันตรายครับที่นี่ไม่รู้ว่า จุดไหนมีไม้บ้างนะครับ เพราะว่าอยู่กลางต้นเขาเลย แต่ปลาอยู่ด้านนู้นนะครับออกไปประมาณสัก เจ็ดแปด เมตรนะครับ พออย่างนี้เลยนะครับ เอาจะจ่อหน้าทุ่นเลย เดี๋ยวเราดูกันก่อนนะครับ น้ำไม่ลึกมากครับนะวันนี้ ผมลองดูแล้ว น้ำไม่ถึงสามเมตรนะครับประมาณสองเมตรกว่าๆมีถอนนะครับมีแตะนะครับ แต่เมื่อตอนเทตะกัว ถอนสูงนะครับโอ้โห ปลาอะไรนี่ โอ้สร้อยนกเขาครับผม สร้อยนกเขานะครับ ปากบนเลยยังไม่ใหญ่มากนะครับถือว่าใช้ได้ครับเดี๋ยวยังไงอาการทุ่นเดี๋ยวเราต้องดูกันก่อนนะครับว่าผมจะ แพนกล้องได้ไหมแค่ลำพังตัวเองก็อาจจะไม่รอดแล้วนะครับวันนี้ อาจจะต้องมีการ กลัวตกน้ำตกท่าไปนะครับ แต่พอได้อยู่ครับน้ำไม่ลึกครับผมแต่กลัวอุปกรณ์เสียหายนะครับนะฮะ ดูกันก่อนนะครับผมตามกันต่อไปนะครับ หย่อนแล้วสนใจแล้วผมว่า ปั่นเม็ดเลยดีกว่านะครับ เมื่อกี้ไม่รู้คุยถึงไหนนะครับลืมไปเลย ปลากินแล้วลืมหมดทุกอย่างเลยนะครับนะนะ นะดูกันต่อครับผม เอาจากจอนี้เลยนะครับ เมื่อกี้ลงไปก็มีสร้อยนกเขาเข้าแล้วนะครับแต่ไม่ใหญ่มากนะครับนะ มีเล็กก็ต้องมีใหญ่ ดูกันต่อไปครับผม มีชะโดเข้ากวนนะครับนะนะ ตรงนี้เลยนะครับใกล้ๆทุ่นผมเลย น่าจะตามปลาเล็กมานะครับ ตอนนี้ปลาเล็กก็ยังเล่นเหยื่ออยู่นะครับ เล่นทุ่นอยู่นิ่งๆอยู่นะครับติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กติ๊กแต๊กก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ดูกันต่อนะครับผม กินแบบกระตุกเลยนะครับถ่ายไม่ทันนะครับนะ ตัวสวยนะครับ เป็นปลาสร้อยนะครับ ที่บ้านเรียกว่าปลาขาวลามนะครับหรือปลาปลาขุนลามนะครับปลาตัวนี้นะครับ ตัวสวยนะครับนะเนื้อดีครับผมปลาแบบนี้ มาต่อนะครับ ถอยไปไม่ไกลนะครับนะ ออกไปนี่เนี่ย นิดเดียวครับ แล้วก็วางตรงนี้เลยนะครับ พอดีมีที่วาง ตรงต้นกระบอกตรงนี้นะครับก็วางไปตรงนี้เลย ก็พอได้นะครับผม ที่วางก็โอเคอยู่ แต่สำคัญคือปลานะครับยังไม่เข้าเท่าไหร่นะครับนะ ดูกันต่อครับผม ถอนนะครับ ไม่ใหญ่นะครับถอนเล็กๆออกมาแล้วครับผม กำมังครับนะ ถอนไม่ใหญ่มากนะครับถอนเบาๆนะครับ สามสี่ข้อสี่ กำมังครับผม ยังมีตัวอยู่นะครับ รู้แล้วครับสาเหตุที่ปลาไม่เข้านะครับนะนะ นี่เลยนะครับนะข้างๆกระชังผมนี่นะครับ เขาจะเป็นจั่นนะครับ จั่นดักปลาไว้นะครับ ลุงที่บ้านเขามาดักกันไว้นะครับแล้วทีนี้เขาเอา พวกกระดูกสัตว์หรือว่าเป็นพวกเศษเนื้อนะครับยัดเข้าไปข้างในนะครับ ตัวนี้ก็ถึงว่ามันทำไมชะโดเข้าผมเยอะจังเลยมาป้วนเปี้ยนอยู่แถวโซนบริเวณนี้นะครับใกล้ๆนี้ แถวใกล้ๆนี้เลยนะครับ ใกล้ๆแถวนี้แถวนี้ ผมถึงว่ามันแล้วผมได้กลิ่นเหมือนเนื้อเศษเนื้อหรือว่าเนื้อเน่าอยู่นะฮะ กลิ่นตุ่ๆอยู่นะครับตั้งนานแล้วผมสังเกตตั้งนานแล้วว่ามันอะไร ปลาไม่เข้าเลยนะครับนั่นนะมีแต่ปลาล่าเหยื่อเข้าล้วนๆเลย ผมนั่งมาสามชั่วโมงได้ไม่กี่ตัวเองเดี๋ยวยังไงผมส่งงานนะดูก่อนนะครับไม่ไหวนะครับคงต้องได้ย้าย นั่งอย่างนี้นั่งไปทั้งวันก็ไม่มีตัวนะครับ ปลาล่าเหยื่อกวนจัดนะครับผม ส่งงานนะนะก่อนนะครับ ถึงว่าทำไมมันชะโดเยอะจังเลยหมายนี้ ปลาได้ไม่เยอะนะเพิ่งจะลงกัน นะคิดดูนะครับ ผมลงเวลาไปทั้งหมดอยู่ที่ สามชั่วโมงกว่าๆนะครับ ปลากระสูบตอนตั้ง อยู่ตอนตั้งตั้งทุ่นนะครับแล้วก็มีปลาเข้ามาประมาณ ทั้งหมด ห้าตัวนะครับนะ โอ้โห สุดๆเลยนะครับ นั่งเกือบสามสี่ชั่วโมงสามชั่วโมงกว่า ได้ปลาห้าตัวนะครับนะนะ โอ้ ผมต้องย้ายครับผมไม่ไหวจริงๆครับนะนะวันนี้ นั่งผิดที่จบเลยครับผม ลานะไปก่อนนะครับไม่เห็นหน้าเห็นตากันเลยนะครับผม ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แม้จะไม่ได้ปลาแต่ก็ตั้งใจเต็มที่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ ช่วงนี้ปลาหาลำบากมากเลยนะครับผม ต่อไปจะไม่หมายไหนก็เดี๋ยวยังไงนะตามกันไปดูได้นะครับผม ขอบพระคุณมากครับผม ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ